ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้วันที่พวกเรารอคอยกันมา แสนนานนะครับ ผมก็ จะเรียกว่ารอดีไหม <laughs> คือของยังไม่ทันได้มีเลยนะทุกคนมา เดี๋ยวนี้เราจะมาเปิดยันกันซะหน่อยว่า จะมีดวงได้น้องสักตัวไหมนะครับ
これは
วันนี้ rate จะมีอยู่สองตัวเนาะ
普通の風車じゃないよ。中に子供たちの願いが詰まってるの。
ซาชิกิ กับน้อง Senhime SP นะ อืม ตัวเนี้ยน่าจะได้แน่นอน แต่ว่าไม่ใช่วันนี้นะ <laughs> เพราะว่าผมอ่ะน่าจะมีไม่ครบนะครับอูแล้วก็มี skin มาใหม่ด้วยนะครับ อ่า อืม ก็เอาเรื่องอยู่นะ แต่ผมยังไม่มีตัวเลยอ่ะอุ้ยแต่ผมสนใจกรอบมากกว่า เฮ้ยกรอบสวยอ่ะ สวยนะ เออมาเป็นธีมคู่อ่ะ แต่กรอบสวยนะเอาจริง นะครับ อ่ะเดี๋ยวก่อนจะไปดูกิจกรรมอะไรก็วันนี้ขอเปิดยันก่อนละกัน ผมมีเท่าไหร่เนี่ย ขอดูก่อน
狼藉を働く者、名を名乗りなさい。
มีถึงไหม น้องเซน รับของฟรีก่อนเลยนะครับ รับของตามวันนะ
私が通ってきた道はいつだって苦難の連続だったわ。
เขาบอกว่าจะได้ตัวละครใหม่แน่นอนหนึ่งตัวนะ ก็คือเป็น เป็นตัวใหม่แน่นอนอ่ะหนึ่งตัว แล้วก็เปิดครบหนึ่งร้อยใบ นะครับ ก็จะได้ อ่าซาชิกิ เอส พี ไปเลยนะครับ rate นี้จะเป็น rate ของน้องเซนนะ ส่วนซาชิกิเนี่ยเป็นของแถมนะครับ แต่แถมถามว่าแถมแล้วเก่งหรือไม่เก่ง เดี๋ยวไว้ไปดูอีกทีหนึ่งนะครับ นะครับ ใน rate จำเฮ้ยรู้สึกมี rate up ด้วยเหรอ rate up ใช่ไหม อันนี้เป็น rate up แล้วก็การันตี หกสิบ ใบออกแน่นอน หนึ่ง ตัวนะครับ เพราะงั้นเนี่ย หกสิบ ใบเราน่าจะได้ หนึ่ง ตัวที่ไม่ซ้ำแน่นอนนะครับ ขอดูก่อน อ่ะ สามเปอร์เซ็นต์ นะ ผมมีเฮ้ย ผมมี เจ็ดสิบ ใบได้อยู่นะครับ เราจะเราน่าจะได้ลุ้นกันแน่นอน หนึ่ง ตัวนะ เดี๋ยวไว้ พาทุกคนมาดูกันว่าวันนี้ผมจะได้ตัวอะไรที่เป็นตัวใหม่นะครับ ซึ่ง ถ้าเป็นไปได้นะ ถ้าเป็นไปได้เลยนะ อุ๊ย มีแจกฟรีสองตัวด้วยนะครับ สุ่มฟรี เรามาดูกันก่อน เรามาดูกันซะหน่อยนะ <laughs> ขอลีลานิดนึงนะทุกคน โอ้ เข้าผิดเข้าผิดนะครับ ขอ ขอมีลีลาซะหน่อย เรามีน้อยก็ อืม ลีลานิดนึงนะครับ สำหรับ เอส เอส อาร์ จะมีตัวนี้เลย อิซานามินะครับ แล้วก็ อ่า ทากินะ หรือว่าทาคินั่นแหละนะครับ เป็น เอส เอส อาร์ สองตัว อุ๊ย ผมอยากได้ตัวใดตัวหนึ่งในนี้นะครับ ก็เป็นอิซานางิก็ได้ หรือว่าเป็นทาคิก็ได้นะ ตัวใดตัวหนึ่งก็ได้ ขอให้เป็น เอส เอส อาร์ พอนะครับ ส่วนรองลงมาเนี่ย ตัวที่ผมอยากได้จะเป็น เอส พี นะ ตั้งแต่กระจ้ง แล้วก็มาน้องเอ็นมู แล้วก็มา โอ้โห น้องสามหาง ตอนนี้มีตัวใหม่สองตัว ก็สำหรับ เอส พี อ่ะ ผมมองว่าผมอยากได้ อ่า เป็นน้องสามหางนะครับ เอาไว้ไปเล่นทีมตีแจมนะครับ หรือ หรือไม่ก็น้องเซนนะครับ แต่จริงๆอะผมชอบ ผมชอบรูป skill ของ อ่า ซาจิกิวาราชิมากเลยนะครับ เพราะว่าแบบมันดูน่ารักอะ มันเป็นรูปแบบ เนี่ยดูดิทุกคน เนี่ยมันเป็นไอเนี่ย คือมันดูน่ารักมากเลยอะ ผมอยากได้อะ ผมอยากได้ตัวเนี้ย <laughs> แต่ได้เล่นไหม อันนี้ยังไม่รู้นะ ยังไม่รู้ skill นะครับ เออ อุ๊ย เจ็ดสิบห้า stack น่าสนใจนะครับ เห็น เจ็ดสิบห้า stack ก็คือน่าสนใจแล้ว ไป เพราะงั้นวันนี้ขอ เอส เอส อาร์ ก่อน แล้ว เอส พี ค่อยตามทีหลังนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้ไหม นะฮะ ใครที่ได้ตัวใหม่ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์กันด้วยนะว่าได้ตัวอะไรกันนะครับ สำหรับร้อยใบวันนี้ ตัวนี้ยังไม่ได้แน่นอนนะครับอาจจะต้องทำกิจกรรมไปเรื่อยๆ
狼藉を働く者、
แล้วก็เปิดไปด้วยนะครับถึงจะได้
名を名乗りなさい。
อ่า ซาจิกิวาราชิ แต่ว่าน่าจะได้แน่นอนนะ โอเค ไป เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย อุ้ย เปิด เปิดใบฟรีกันเลย สองใบนะครับ
救急如意
<laughs> แล้วผมเพิ่งจะได้สุ่มได้ เอส เอส อาร์ เมื่อไม่นานมานี้เดียวนะ เมื่อแบบ เมื่อวันสองวันที่ผ่านมานะครับ เปิดแบบเปิดใบเดียวเราได้อะนะครับ
拙者の体。
เพราะงั้นเนี่ย น่าจะออกยากนิดนึง อาจจะเป็นการันตี หกสิบ ใบแน่นอนนะครับ
救急如意
ดูทรง เออ ถ้าโชคดีอาจจะออกสักสี่สิบห้าสิบใบก็ออกแล้วอะไรเงี้ย อันนี้คือโชคดีแล้วนะ เพราะว่าผมเพิ่งเปิดได้มาไง นะฮะ ไป รอบนี้ผมจะไม่ใช้คาถาของกระจ้งแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวกระจ้ง เอส พี ออก เพราะงั้นเนี่ย น้องอิซานางินะครับ
と
อิซานางิกับ
会
กับ
人
กับ
列
ตัวทา
在善
กับทากิ
救急如意
นะครับหรือว่าทากินั่นแหละ สักตัวใดตัวหนึ่งมาเถอะ เออ ถ้าได้ ถ้าได้ ถ้าได้ทากิก็ ก็ดีนะ
逆壺より硬いものなど存在せんわ。
เรียกว่าอะไรดี ไม่รู้ว่าทุกคนเรียกกันแบบไหนระหว่างทากิกับทากิ แต่ว่าชื่อน่าจะชื่อทากิมากกว่าเนาะ ทากิก็ได้
しんしんと雨が降り、
ผมอยากได้สายแทงมากกว่านะฮะแต่ว่าในเรื่องของความเก่ง
私を呼んでいるようね。私の息吹でお目覚めよ。
อ่า อิซานามิก็เป็นตัวที่น่าสนใจนะ เอาไว้ combo ได้นะ เออ เพราะงั้นเนี่ยตัวใดตัวหนึ่งก็ได้ใน ในสองตัวนี้ที่เป็น เอ เอสอาร์
私の一番大切なお友達、
นะครับ ผมเนี่ยหลุด rate มาประมาณหลาย หลายรอบละ ห้า rate แล้ว
会いに来たわよ。
ห้า rate แล้วทุกคน เพราะงั้นเนี่ย rate นี้มันต้องมาเพื่อผมแล้วนะครับ ขอตัวใหม่บ้าง ขออย่าให้เป็น เอ็นมุสุบิก็พอ เพราะยังไม่อยากได้
己が下せ
<laughs> จริง เอ็นมุสุบิเนี่ยเก็บไว้ก่อน
救急如意
แล้วก็ตัวอื่นก็คือ เอ็นมุสุบิกับ กับกระจ้งเก็บไว้ก่อนนะครับ เอาทีหลังก็ได้ ส่วนตัวอื่นเนี่ย ตัวไหนก็มาเถอะนะครับ ขอให้มีตัวใหม่เล่น เพราะว่าอยากเล่นตัวใหม่บ้าง เบื่อแล้วตัวเก่า นะ <laughs> เบื่อตัวเก่าจริงนะ
怠慢か。
ได้ไหม
最初はドイツだ。
เอ้ย มี มีกระตุกนิดนึงด้วยนะ เมื่อกี้มีกระตุกนิดนึง
すいたな。
นี่ไงสามหาง สามหาง
しんしんと雨が降る。私を呼んでいるようね。
น้องแมว
おしろいの匂いが記憶ね。
น่าจะเกลืออยู่แล้วผมว่า ทุกคนไม่ต้องลุ้นกันมากหรอก เพราะว่าผมเพิ่งจะเปิดได้มา หลักๆก็คือเกลือนะครับ อุ้ยแต่ว่าอีกประมาณหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยเท่าไหร่อ่ะ หนึ่งร้อยหยกอ่ะ ผมก็ ผมก็ครบแล้วอ่ะ ผมก็ได้อีก ผมก็ได้อีกหนึ่งแล้วอ่ะ
眉から出た私を見て、
เอ้ยเอ้ยเมื่อกี้มันมีมันมีกระตุกอยู่นิดนึง <laughs> เมื่อกี้มันมีกระตุกอยู่นิดนึงนะ
綺麗だと思う。
ขอตัวใหม่บ้างนะครับ ขอตัวใหม่บ้าง ถ้า ถ้าเรทออกน้องเซน แล้วผม
狼藉を働く者、名を名乗りなさい。
เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว
私の一族は
อย่างนี้เลยเหรอ
みんな天性の踊り子だよ。
อย่างนี้เลยเหรอ คือ คือแบบ พูดจบปุ๊บ มาปั๊บอย่างนี้เหรอ เดี๋ยวนะ อย่าบอกว่า หายยังเนี่ย เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวนะ แป๊บนึงนะ
私が通ってきた道はいつだって苦難の連続だったわ。
โอ้ ไม่ ไม่ น้องเซน เจ้าจะมาทำอย่างนี้ไม่ได้ นี่มันเลทของเจ้า แล้วผมจะได้ตัวใหม่เป็นตัวน้อง ไม่ได้ โอ้โห จบแล้วทุกคน การันตีตัวใหม่ผม ได้เป็นเจ้าของเลทเนี่ยนะ มันไม่คุ้มเลย เปิดต่อครับ เปิดต่อ จบแล้ว เอ ส เอส อาร์ ผม โอ้ ทาคิที่ผมรอคอย อยากจะได้ โอ้ จบแล้ว อยากได้ทาคิอ่ะ ผมอยากได้ทาคิมาเล่นกับน้องเซนกับพี่ปลาดุก มันจบแล้วใช่ไหม
尻尾で打っちゃうよ。
เศร้าข้ามๆไป อืม น่าจะไม่ได้ตัวใหม่อยู่ดีอะผม โอ้โห สิบเจ็ดนี้อะ น่าจะเป็นพวก เอ เอส อาร์ ไอ้น้องดอกบัวปะ ไม่ใช่ตัวอะไร อุ้ยอาชูล่า ไอ้สองคู่นี้นี่มาบ่อยมาก มันมาบ่อยมาก อาชูล่า อาชูล่ากับไทฉาง คือไอ้คู่นี้มันมาบ่อยแบบ แบบ คือโคตรบ่อยอ่ะ อืม บ่อย คือถามว่าแบบ
俺についてこい。
บ่อยแค่ไหนอ่ะ เดี๋ยวผมเปิด
偽りの天国を焼き尽くすぞ。
จะให้จะให้ทุกคนดู ว่า ผมได้บ่อยจนแบบ ไม่อยากจะพูดเลยครับ อ่ะทุกคนดูนะ อาจูล่าผมนะฮะ แบบ เฮ้ย อะไรอ่ะ โอเค เอ้ย อย่าพึ่ง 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 อย่าพึ่งมา เจ้าอย่าพึ่งมาอย่างนี้
私が通ってきた道はいつだって苦難の連続だったわ。
โอเค โอ้โห ทุกคนดูนี่ เห็นอะไรไหม <laughs> เห็นอะไรปะ คือมันบ่อยจนแบบ อืม นะฮะ ผมเก็บสะสมเล่นจนครบห้าสิบเศษแล้วอะ มาครับ มาครับ สี่สิบใบไปแล้ว ตอนนี้เรา เรายังเหลือการันตีอยู่ใช่ไหมนิดนึง น่าจะได้สักสองตัวปะ
あそこの人、おかしい
และคือน้องเซนมามาแบบไม่มี
ここにいますよ。
action ใดๆเลยนะ
憎き裏切り者。
ไม่มีฉาก action แบบ เอฟเฟกต์
ここにいたこの人、
อะไรนะ story ใดๆเลย
おかしいな。私にはここのつの命があるんだにゃ。
มาแบบผมนึกว่า ผมนึกว่าเป็นน้องวานอะ
急げ急げ、おにぎりが俺を待ってるぜ。
น้องวานเอสอาร์ เออแบบโผล่ขึ้นมา
天地極に宿り、
จากน้ำอะไรเงี้ย
私の息吹で
万物これ五に
ถ้าไม่ดูดีๆ
お目覚めよ。
通ず。
นี่คือผม ตอนแรกผมไม่ได้สังเกตเลยนะ
紙すきの邪魔しないでよ。
โอเค ได้มาอีกห้าใบ อาจจะมีโอกาสก็ได้นะ อาจจะ เฮ้ย มันถึงปะเนี่ย ห้าสิบสองใบเหรอ อาจจัดไป ปิ้ว รอบนี้ ต้องเป็นตัว ต้องเป็น เอ เอส ไอ พี แน่นอน เฮ้ย
急げ急げ、おにぎりが俺を待ってるぜ。
เดี๋ยวนะการันตีผมถึงยังเนี่ย เมื่อกี้ผมไปดูเปิดสุ่มทั้งหมดใช่ไหม
この人、
ไม่ได้เปิด ไม่ได้ดูการันตี
おかしいな。
อีกร้อย อีกร้อยเดียวเองอะ
いずれあなたの罪を洗ってあげます。
หายังไงดี
急げ急げ、おにぎりが俺を待ってるぜ。
อ่ะ ผมรู้วิธีหาละ
呪い。
ได้ไหม
繭から出た私を見て、綺麗だと思う。
ไม่ออกนะครับ อุ๊ย อาล้วนเลย ห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้ว นี่ โอ้ สามสิบสี่ อีกประมาณ อีกประมาณ สาม ยี่สิบกว่าใบเหรอ ยี่สิบกว่าใบ เดี๋ยวนะ เปิดก่อนอันนี้ จึ๊บ ยี่สิบแปดใบใช่ไหม หาทันปะเนี่ย จริงๆ จริงๆ เราก็หาวันนี้ได้ วันนี้ได้ทันเลยนะ เอาจริงอะ เออ จริงๆ วันนี้ก็หาทันเลยนะ
あそこの人、おかしいお兄ちゃん。
どこにいるの？
わしの逆つぼより硬いものなど存在せんわ。
เฮ้ย
紙すきの邪魔しないでよ。
ไม่มาเลยเหรอ มา มาก่อนเลทไม่ได้เหรอ
怠慢か。最初はドイツだ。
มาก่อนการันตีไม่ได้เหรอ
私の一族は
เออ เอเดด้าตัวใหม่อะทาคิอะอยาก
みんな天性の魔物だよ。
やっぱり私がいなきゃダメなんで
ได้
よう、よろしくな。
しょう。
ผมอยากได้ทาคิจังเลย ผมอยากเล่นทีมถึกครับ ใส่ได้รอเต็มนะทุกคน เนี่ย ตอนนี้ผมมีอยู่ เก้าร้อย หยกใช่ไหม กับอีก สิบหก ใบ ถ้าผมเปิดอันนี้ปุ๊บ ก็จะกลายเป็น สิบสี่ ใบขาด สอง ใบ ขาด สอง ใบ โอเค เดี๋ยวผมขอตัวสักครู่ เดี๋ยวเรามาเจอกัน โอเคทุกคน ผมกลับมาแล้วครับ พร้อมกับหยก หนึ่งพัน พอดีนะครับ มา เดี๋ยวเรามาลุยกันต่อวันนี้ ยาวไปครับ ยาวไป เอ้ย ผมยังเหลืออีกนิดนึงอ่ะ ทำยังไงดี ขาดอีกสองใบนั่นเองนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราค่อยหาแล้วกันเนาะ ผมว่าไม่ยากหรอก อุ้ย มันต้องมา เฮ้ย แต่วันนี้ดู ดู เอ้ย ดูช้าๆนะ เมื่อกี้ดูช้าๆนะ
水であなたの罪を洗ってあげます。
ดูทรงแล้ว มีแววนะเนี่ยตาเนี้ยมีแววนะ
水であなたの罪を洗ってあげます。
มีแววนะ
局に宿り、
มาไหม
万物これ五に通ず。
ผมรู้สึกว่าท้องฟ้าข้างหลังตรงเนี้ย มันดูแบบมืดๆนิดนึง ดูเหมือนจะมีอะไรที่ประหลาดเกิดขึ้น ไม่น่าใช่แล้ว ผมว่าไม่น่าใช่ นั่นไง เกลือนี่ <laughs> ความเค็มนี่เอง แล้วผมเหลือสี่ใบไง ส่วนการันตีผมอีกหกใบ ยังไงดีอะ ปึ๊บ
あら、
โอ้โหเอดานะครับ
死を望む人がまた来たわ。
จึ๊บ ผมต้องมานั่งลุ้นกับอันนี้จริงๆเหรอ
オイラがいないとダメなんだろ。
โอเค ไปครับ ยาวไป ยาวไป เมื่อกี้ผมแอบว่าเพิ่มหยก เพิ่มยันมาอีกหนึ่งใบนะครับ เฮ้ย เดี๋ยว แปลว่าเราขาดอีกหนึ่งใบสินะ
の頃。
แปลว่าเราขาดใบเดียว เราจะหาจากไหนอะ อีกแค่ใบเดียวเท่านั้น เราหาจากไหนได้บ้าง
水であなたの罪を洗ってあげ。
เดี๋ยวผมต้องนั่งนึกก่อน ห้าสิบแปดใบดูทุกคน มันห้าสิบแปดใบจริงๆอ่ะ อีกใบเดียวก็การันตีแล้วใบต่อไปอ่ะ โอ้โห มันไม่มาทุกคน
お腹すい。
อีกใบเดียว เนี่ย ห้าสิบเก้าทับหกสิบ อีกใบเดียว เท่านั้น หาจากไหนดี หยกก็ไม่มี เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เรายังเหลือ ดูกิวแป๊บ ผมยังมีความหวังอยู่ทุกคน เหมือนตรงนี้ผมน่าจะซื้อไปแล้ว ซื้อแล้ว ในกิลซื้อแล้ว ร้านค้าเราน่าจะซื้อแล้ว ถ้าผมจำไม่ผิด ร้านค้า ซื้อแล้ว แล้วก็อันนี้ อุ้ยขาดอีกสามสิบแต้ม เหลือไว้ทำไม สามสิบแต้ม อ๋อ ตอนนี้วันมากเลยอะ เหลือตรงไหนอีกอะ skin
純真な心には清らかな山月。
skin ก็ไม่อ้าย อันนี้คืออะไรกิฟ กิฟ โอ้ย เฮ้ย เดี๋ยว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  เฮ้ย หรือว่าเราจะได้ เอ้ย ได้ได้ได้ อุ้ย วันนี้ผมมีดวงทุกคน วันนี้ผมมีดวง อ้าย สองใบ พอดีเลยนะครับ ไป ผมจะเปิดให้ครบ หกสิบ ใบ แล้วก็พักไว้ก่อนนะ มับ ขอ ขอ
林、
ทา
と、社、
คิ
会、人、
จึ๊บ
列、在、救急によりつ。
ทาคิ จงมา ขอตัวใหม่ ตัวไหนก็ได้ สักหนึ่งตัว โอ้โห โอ้โห มาทำไม มาทำไม เอาไปให้ผู้เล่นใหม่นู่น
私がこの長き夜を照らす
โคตรเกลือเลยทุกคน แล้วเรทนี้ผมควรเปิดดีไหมเนี่ย
一筋の光になるわ。
หรือว่าเราควรจะเปิดหนึ่งร้อยใบพอแล้ว โอ้โห ผมแบบ มันเปลืองอ่ะ มันเปลืองเรทมากเลยอ่ะ คือ คอลเลกชันใหม่ ผมก็ดันได้เป็นตัวในเรท คือถ้าได้เป็นตัวอื่นแล้วสุ่มตัวเนี้ยไปเรื่อยๆ เพื่อหาน้อง ยังดูดีซะกว่านะ เอาจริง เศร้าเลย มา ไหนๆก็ได้ ได้น้องมาแล้ว อย่างน้อยคือน้องก็ยังเป็น ตัว ตัวโปรดของผมอยู่นะ น้องเซนน่ะ น้องเซนนี่ถือว่าเป็นตัว ตัวละครที่ผมแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ
狼藉を働く者、名を名乗りなさい。
เรียกว่ารัก รักมาก เป็นตัวเมนของผมเลยตัวหนึ่งนะครับ อ่ะทุกคนดูนี่นะ แต้ม ดูดิ แต้ม อี เอ็กซ์ พี ผมอะ สี่สิบเจ็ดล้าน ทับห้าสิบล้านอะ คือมันแทบจะเรียกได้ว่า มับ เต็ม เต็มแม็กเลย คือผมสามารถปั้นตัวได้เยอะมากอะ ถ้าผมมีทรัพยากรพอนะ พอไหม อ่ะพอดูดิ ใช้ไปสองล้าน อืม ปั้นขึ้นหกดาวตัวหนึ่ง ตอนเนี้ย ผมมีของเก่าด้วยไง
これからの永世の海では、
ขึ้นหกดาว เสียไปสองล้าน
すべての命が
อืมคิดดู
意味を手にするの。
คือแบบ คือของมันเหลือๆทุกคน อ่ะทุกคนดูนะ จะปั้นโปรโมทนะ ดู จาก สี่สิบเจ็ด ล้านเหลือ สี่สิบห้า ล้าน เป็นไง เข้าไป สี่สิบหก ล้าน <laughs> เหลือเกินทุกคน น้องเซน ไหนดูซิเป็นยังไงบ้าง
狼藉を働く者、
สกิล
名を名乗りなさい。
สกิลหนูเป็นไงบ้าง โอ้ สิบสอง ลูกไปครับ จัดไป ของเรามันเหลือเฟืออยู่แล้ว จัดไปครับ ม้าดำ โอเค ครบ เฮ้ย เดี๋ยว เมื่อกี้เรา เมื่อกี้ skill มันได้อะไรอะ อันนี้เป็น skill อะไรอะ skill นี้ใช่ไหม น่าเป็น passive ป่ะ เดี๋ยวขอดูหน่อย ปึ๊บ ปึ๊บ อ๋อ skill นี้เหรอ แปลว่าเมื่อกี้เราลงหนึ่งกับสองหมดเลยเหรอ สุดยอดมากครับ เดี๋ยวไปทดลองกัน ผมไม่รู้นะว่าตัวน้องนะเป็นสายอะไรนะครับแต่ว่า
これからの平成の海では、すべての命が
แต่ว่าเดี๋ยวไว้ค่อยมาจัดมิตามะ
意味を手にするの。
เออ เดี๋ยวตอนนี้ก็ test ดูซะหน่อยละกันนะครับ อ่ะ อันนี้ขอเป็นแบบ speed speed หน่อยเนาะ จะได้แบบ น้องน่าจะ speed แหละ ผมดูทรงละ มีไหม อ่า นี่ไง speed โอเค ไหนขอไป test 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 ดูหน่อย สักหนึ่งตาว่าเป็นยังไง test ในไหนดีอะ อ่ะ นี่ละกัน นี่ละกัน ขอ ขอพาน้องเข้าไปแบบ ไปชมเล่นกับตี้ ตี้ตัวเองหน่อยนะครับ ตี้ ตี้น้องก็จะเป็นพวกพี่ดุกพี่อะไรอย่างเงี้ย จริงๆเหลือ เหลือทาคีนะ ถ้าได้ทาคีมานี่ตี้ผมนี่เนี่ยจะแบบ น่าจะตึงขึ้นอะ
私が通ってきた道は
น้องเซนแล้วน่าจะมีเสาอยู่แล้วใช่ปะ
いつだって苦難の連続だったわ。
ไหนลองน้องเซนสักสองตัวเป็นไง ไฟเป็นตัวนี้ แล้วก็
そうすれば、愛し
แล้วก็พี่ดุกมาสักหนึ่งตัว แล้วก็เหลือทาคีอีกหนึ่งตัว เสียดายจัง เอาเป็นตัวนี้แทนละกัน นี่
お前たちの結末
เป็นไงเลิศ
を私は知っている。
私と一緒にお月見しようよ。
อันนี้อยาก อยากรู้ว่าเป็นยังไงนะครับ ปักไว้ก่อนเลย
人魚の歌声は海路の城。
ทีมนี้น่าจะได้ใช้ไฟน้อยนะ ดูทรง เอ้า กบเหรอ ลดลูกไฟ จัดไป
時すらその意味を失う。
โอ้โห ยังจะได้แมวกวักอีก
邪の道は蛇。
อืม โดนแช่แข็งซะด้วย นี่มันคอมโบเก่าแม่งู อ่ะ ดุกตาย
まだ
น้องเซนผมแข็งเหรอ สงสัยต้องเล่นล้างสถานะปะเนี่ย อุ๊ย อุ๊ย ปึ๊บ อ๋อ เปิดฟิล ตีไป สามพันสองร้อย damage ก็ไม่เท่าไหร่นะ
海を
อันนี้อยู่ในสถานะอะไรปะเนี่ย อ๋อล่องหน
山を。
ไม่ตกเป็นเป้า อ๋อ อย่างนี้นี่เอง น่าสนใจนะครับ จัดไป ไหนขอดูอันนี้หน่อยคืออะไร บัฟนี้ อ่า ปึ๊บ ลองให้เพื่อน ปั๊บไป
いでよ、その力を我に。
แข็ง มาไป เฮ้ย มันง่ายเกินอ่ะ มันง่ายเกิน ขอใหม่อีกรอบหนึ่ง ตีเมื่อกี้มันง่ายเกินไปนะครับ อ่า ตีนี้แหละ ล็อกไว้ไป ไม่ใช่ว่าตีนี้เราแพ้นะ มาเล่นตีนี้นี่แพ้รับข้ามแมวนะ โอเค น้องเซนได้เปิดก่อน น้องเซนผม speed ก็ใช่ย่อยนะ
人魚の歌声が海
speed ก็แบบ เกินร้อย ร้อยยี่อยู่
善行を語る。
เอาละ
さすれば通り点へと。
buff นี่ทีม buff ครับ น้องเซน ตัว ตัวต่อไปเป็นอาชูล่าอะ แต่อาชูล่าหนึ่งที
すらその海を
เฮ้ย
永遠に海の祝福を受け取りなさい。
มันเกินไปเปล่า
この悪夢からいつ目覚めることなく。
โอ้โห
だ。
แบบนี้เกินไปนะ เนี่ยแต่ว่าด้วยความที่เป็นทีมดุไงทีมทะเลอ่ะ
どうすればこの悲しみから抜けられる。
มันก็จะแบบว่าต่อให้ตายปุ๊บก็ยังมีทะเลช่วยโจมตีอะไรเงี้ย get feel ไหม เนี่ยผม ผมก็ยืนสวยๆอย่างเงี้ย ปึ๊บบับ
いでよ、その力を我に。
เนี่ย ชนะ เห็นปะ คือมันชิลเกิน นั่นแหละครับทีมทะเล อ่ะ พอละ เดี๋ยวค่อยมาทดลองเล่นให้ดูใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวไว้ไปดู skill ของน้องก่อนแล้วค่อยว่ากัน เราวันนี้เดี๋ยวขอตัวไปแล้ว เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย สวัสดีทุกคนนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดี